ครอบครัวคือสถาบันหน่วยย่อยที่เล็กที่สุดในสังคม หรือจะเรียกได้ว่าสังคมจะเข้มแข็งหรือไม่ ก็คือรากฐานของครอบครัวเป็นสำคัญ แต่ถ้าหน่วยย่อยของสังคมมีส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ การคุ้มครองหรือการช่วยเหลือจะลงไปสู่ครอบครัวเหล่านี้อย่างไร และอะไรคือแนวทางที่เราสามารถจะช่วยเสริมให้รากฐานสำคัญนี้แข็งแรงขึ้นได้คปภ.เพื่อสังคมวันนี้เราจะพาไปพบกับกลุ่มคนที่อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้พิการโดยเฉพาะเด็กๆ ผ่านการถ่ายทอดองค์ความรู้ ความเข้าใจ และพลังใจในการดูแลสมาชิกของครอบครัว เราไปรู้จักและรับพลังบวกนี้กันค่ะสวัสดีค่ะ ฝ้ายแอมไฟค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้อีกแง่มุมหนึ่งของสังคมที่มีความหลากหลายแตกต่างกันออกไป หวังว่า EP นี้จะเป็น EP ที่ให้กำลังใจและเป็นเรื่องราวดีๆให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาติดตามชมกันค่ะจากสถิติผู้พิการซ้ำซ้อนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ มีสูงถึงเกือบ 200,000 คน ซึ่งประกอบด้วยการพิการทางการเรียนรู้ ทางสติปัญญา และออทิสติก ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้จำนวนไม่น้อยที่สามารถดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่ง หรือใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงคนทั่วไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเล่นกีฬา หรือแม้แต่การใช้ทักษะหรือความสามารถอื่นๆ อย่างไรก็ตามยังมีกลุ่มผู้พิการที่ไม่สามารถดูแลตนเองได้โดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นเด็กที่มีอาการเหล่านี้ และต้องอยู่ภายใต้การดูแลของครอบครัว หรือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดโดยทั้งสองฝ่ายคือตัวน้องที่ต้องการการดูแล เอาใจใส่อย่างเข้าใจ และพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องเข้าใจและเรียนรู้การดูแลน้องๆเหล่านี้ไปพร้อมๆกัน
การที่น้องไปโรงพยาบาลทุกวัน การที่น้องให้คนอื่นทำทุกวันยังไงมันก็ไม่เท่าเรา ตัวเด็กจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าเราทำดีมากน้อยแค่ไหน แต่อย่างเนี้ยเราฝากชีวิตฝากความหวังไว้กับนักกายภาพเนี่ยมัน เขาเรียกว่าโอกาสน้องดีมันน้อย
สมาคมศูนย์การเรียนรู้คนพิการบ้านแม่นก คือหนึ่งองค์กรที่ก้าวออกมายืนหยัดด้วยเจตนารมณ์ที่ชัดเจนในการเป็นสถานที่ฟื้นฟูทั้งทางร่างกายด้วยการฟื้นฟูทางกายภาพทางการเรียนรู้และยังมอบพลังให้กับพ่อแม่ของน้องๆด้วยค่ะ
เรามีลูกเป็นเด็กพิการรุนแรง เด็กพิการทางสมองเนี่ยอาการของเขาคือจะมีความเกร็งไปเรื่อยๆเกร็งจนแข็งตายไปเลยเราก็เอาลูกไปโรงพยาบาลไปหาความรู้เลยว่าเป็นอะไรจนเรารู้ว่าอ๋อน้องต้องทำกายภาพ
ค่ะแล้วที่นี่เนี่ยมีการช่วยฟื้นฟูน้องๆแบบไหนบ้างคะ
เราจะมีเรื่องของหนึ่งเนี่ยเมนหลักเลยคือการกายภาพ
ค่ะ
เพราะว่าเด็กจะต้องทำกายภาพเขาหงิกงออันที่สองเนี่ยเราไปดิวกับศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางเรื่องของการเรียน เด็กปกติก็ต้องเรียนทักษะ7ด้านเด็กพิเศษก็ต้องเรียนทักษะ7ด้านเหมือนกันแต่การเรียนอาจจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นเด็กปกติเนี่ยเรียนฝึกพูดก็คือการอ่านพูดออกมาเป็นคำๆแต่การพูดของเด็กพิเศษอาจจะใช้สายตามองสื่อสารอันนี้ใช่อันนั้นไม่ใช่
ค่ะ ค่ะแล้วแม่นกได้รับความรู้ จากการดูแลน้องๆอย่างเงี้ยค่ะมาจากไหนคะ
ก็มีอาจารย์ญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาสอนพ่อแม่ให้ทำกายภาพน้องแล้วแม่นกก็ได้มีโอกาสเข้าค่ายแล้วแม่นกก็ไปเรียนที่ญี่ปุ่นมาหลายรอบที่จะสะสมเป็นวุฒิบัตรเป็น
ค่ะ อืม
supervisor ตอนนี้ก็เป็น supervisor ที่จะสามารถถ่ายทอดได้อย่างปลอดภัยนั่นคือที่มาว่าทำไมเราถึงได้เรียนรู้การเป็นกายภาพ
อ๋อ แล้วก็กลายมาเป็นสมาคมที่นี่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ สมาคมเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ 25 มิถุนาปี 2548 ประเด็นของบ้านหลังเนี้ยเราสร้างเป็นโรงเรียนสอนผู้ปกครอง ให้เป็นพ่อแม่ของเด็กพิเศษเพราะฉะนั้นครอบครัวเด็กพิเศษเนี่ยไม่สามารถจะเอาเงินมาจ้างแล้วก็ลูกทิ้งแล้วไปทำงานได้
ค่ะ
แต่ที่เนี่ยจะทำให้คุณเก่งและแกร่งเพื่อที่จะไปช่วยลูกตัวเองเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินน่ะมันไม่ได้ช่วยให้ลูกหายป่วยได้
ค่ะ
ความรักต่างหากควบคู่กับความรู้ทำให้น้องเนี่ยดีขึ้นได้
ช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับแม่นกให้ลึกขึ้น และตัวแทนจากภาคส่วนต่างๆ ที่จะมาร่วมกันหาแนวทางในการช่วยเหลือครอบครัวของน้องๆ ด้วยเครื่องมือทางการประกันภัย จะเป็นอย่างไรบ้างมาติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีท่านรองนิดนึงไปค้นหาจากแฟลตแล้วขุดขึ้นมาว่านี่สระผมไหมลูก โอเค ไหนยิ้มหวานเลย มาตัดผมด้วย ห้องนี้เป็นห้องที่หนูให้ความสำคัญอันดับแรกเลย เข้ามาได้เต็มที่ ช่วยดูแลน้องๆในด้านของเรื่องของการกายภาพอะค่ะ ช่วยเรื่องของทางด้านจิตใจแล้วก็ร่างกายควบคู่ไปด้วยกันมากกว่านะคะ เพราะส่วนใหญ่คนที่ติดต่อแม่นกมาจะเศร้าแล้วก็เสียใจ เราก็เลยจะต้องมาฟูมฟักทางจิตใจก่อน แล้วก็ค่อยมาให้ทางร่างกายทีหลังนะคะ ต้องเป็นคนดี คนดีเราดูจากไหน ก็แค่ถือศีลห้าให้ครบ แล้วที่สำคัญมากกว่าศีลห้าก็คือว่าเขาจะต้องรู้ว่าที่เนี่ยคือสถานที่เป็นโรงเรียนสอนพ่อแม่เด็กพิเศษ แต่จะไม่ใช่โรงเรียนที่มีเงินแล้วมาจ้างแล้วก็ลูกมาทิ้งไว้ เพราะเราจะต้องการสร้างพลเมืองคนพิเศษเนี่ยให้มีคุณภาพสำหรับประเทศไทย ก็แม่นกก็ติดต่อกับโรงพยาบาลรามามาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบันท่านก็จะมาทำกิจกรรมให้เราที่นี่ แล้วส่วนตัวแม่นกเองก็ไปเรียนเรื่องของการฟื้นฟูเป็นนักกายภาพเอง เขาเรียกว่าเป็น supervisor จากประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญมาคอยช่วยเหลือดูแล แล้วตัวเราเองก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเองด้วย เพื่อให้ปลอดภัยที่สุดค่ะ ที่เนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี 2548 จนถึงปัจจุบันเนี่ยถามว่าทำไมเราจะต้องทำงานยากอย่างนั้น เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่เรามีลูกเนี่ยคุณหมอบอกว่าให้คุณแม่ทำใจแล้วก็มีลูกคนใหม่ พอน้องลูกหินเนี่ยจากสมองคนทั่วไปเนี่ยกลายเป็นหินปูนกว้านทั่วกระจายไปหมดเลย วันนั้นเนี่ยเราเหมือนหลังเราชนฝา สิ่งหนึ่งที่ลูกเป็นเนี่ยคือเสมหะลูกเยอะมาก ในทุกค่ำคืนเนี่ยการนอนของแม่นกเนี่ยจะต้องนอนกับสายดูดเสมหะ เพราะว่าลูกหายใจไม่ได้ เสมหะพันคอ เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงหนอที่จะทำให้ลูกเราเนี่ย ได้มีชีวิตอยู่ ให้พ้นจากความทุกข์จากสิ่งเหล่านี้บ้าง นั่นคือที่มาว่าทำไมเราถึงต้องเปิดบ้านเป็นโรงเรียน ลูกไม่มีโรงเรียนให้เข้าไม่เป็นไรแม่จะสร้างโรงเรียนแห่งนี้ให้ลูกเองโรงเรียนของลูกไม่ใช่โรงเรียนสอนกอไก่ขอไข่ แต่เป็นโรงเรียนที่ทำให้ลูกของแม่เนี่ยมีชีวิตยืนยาวได้อันนั้นคือเริ่มต้นในการสร้างโรงเรียนค่ะ
ในส่วนของการประกันภัยที่เราสามารถเข้ามาช่วยดูแลได้ เรื่องแรกก็เป็นในเรื่องของการทำประกันภัยที่คุณพ่อคุณแม่ว่ากรณีที่ตัวเองอาจจะต้องจากไปก่อนลูก อย่างน้อยก็สามารถส่งต่อผลประโยชน์ให้กับผู้ดูแลรับภาระต่อไป อีกอันนึงก็คือว่าในอุตสาหกรรมประกันภัยเนี่ยเรามีอาชีพก็ไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเป็นตัวแทน การเป็นนายหน้า หรือการเป็นผู้สำรวจภัย ผู้ประเมินภัย เป็นแนวคิดว่าประกันภัยสามารถเข้ามาช่วย ได้ในทั้งสองมิติในเรื่องของการเงิน แล้วก็ในเรื่องของการจัดสรรเวลาค่ะ
ถึงแม้ว่าการประกันชีวิตเนี่ยจะต้องดูคนที่สุขภาพดีอะไรเป็นหลักเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าคนที่ไม่มีสุขภาพที่ไม่สมบูรณ์ไม่อาจจะทำประกันไม่ได้นะฮะอันนี้เราก็ยังสามารถมีประกันสำหรับคนกลุ่มนี้ที่ยังสามารถมาซื้อประกันได้ ซึ่งอันนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูเป็นเคสเคสไปเป็นกรณีไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของประกันชีวิตครับผม
เอาตั้งแต่ว่าป้องกันไม่ให้เกิดเหตุก่อนรณรงค์อย่างเช่นการขับขี่รถปลอดภัย การดูแลสุขภาพพวกนี้นะครับ ขยับถัดมาเนี่ยก็เป็นการ ไปให้ความรู้เรื่องการใช้เครื่องมือประกัน เข้ามาดูแลครอบครัวดูแลตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำประกันพรบซึ่งอันเนี้ย คุ้มครองถึงเรื่องการทุพพลภาพด้วย ต่อมาถ้าสมมติว่าเหตุมันเกิด อย่างน้อยที่สุดเมื่อกรมธรรม์เหล่านี้ที่ซื้อไว้ทำงาน ก็จะมีการชดเชยดูแลในส่วนนี้เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นช่วงที่เรามีการ ทำตั้งแต่ป้องกัน ให้ความรู้ จนกระทั่งดูแลหลังเกิดเหตุ
แม่นกเป็น artist ที่บริษัทเอเจนซี่โฆษณาค่ะ พอหลังจากที่ เริ่มมีน้องเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเงินเดือนของบริษัทเนี่ยน่าจะไม่เพียงพอ ในการที่จะดูแลลูกเราก็ได้สมัครไปเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะน้องถึงแม้จะเป็นเด็กพิการทางสมองตั้งแต่กำเนิดเนี่ยแต่ด้วยความที่เราเป็นตัวแทนเราก็มีคุณวุฒิถึง ลูกก็เลยสามารถได้รับการประกันไปโดยอัตโนมัติแล้ว วันที่ลูกเสียชีวิตเนี่ยเงินที่เข้าห้อง ICU เนี่ยคืนละ 40,000 ลูกอยู่2คืน3คืนประมาณ 80,000 ถึงแสนเนี่ยก็คือบริษัทประกันก็ support ให้ 100% เลยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า การประกันเนี่ยมันสำคัญนะเพราะว่าเวลาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยถึงแม้ว่า เงินประกันเนี่ยมันจะไม่สามารถยื้อชีวิตลูกเรามาได้แต่พอเมื่อวันหนึ่งที่ลูกหมดวาระไปแล้วเนี่ย ไอ้เงินที่เราจะเริ่มต้องมาจ่ายให้กับโรงพยาบาลอะมันมีมาจากการที่เรามีประกันให้ลูกเราอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรา ไม่ต้องลำบากในการหาเงินมาชำระหนี้
ก็ฟังแม่นกนะคะจะเห็นได้ว่าเป็นคนที่วางแผนทางด้านการเงินนะคะสมกับที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนประกันชีวิตยิ่งมีเงินออมเยอะยิ่งมั่นคงสิ่งที่แม่นกทำนะคะคือการเจียดเงินไว้เก็บเพื่อใช้ส่วนที่2คือเก็บเพื่อเก็บยามเกษียณอายุเนาะอันนี้แม่นกทำได้ดีมากนะและพอถึงวันนี้นะคะแม่นกไม่มีภาระทางด้านส่วนตัวแต่มีภาระทางด้านสังคมใหญ่โตมากนะคะสิ่งที่ต้องทำก็คือยามเกษียณก็ต้องดูแลตัวเองอันที่3ที่อยากจะให้ทุกคนได้ลองดูก็คือเก็บเพื่อลงทุนเก็บไว้ทำให้เงินมันงอกเงยชนะเงินเฟ้อนั่นคือสิ่งที่ตัวแทนหรือนะคะทุกๆคนแนะนำ
ผมว่าเป็นอาชีพที่อิสระนะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้มากๆทีเดียว เป็นอาชีพที่ทำแล้วเราได้รายได้ด้วย และแถมยังสร้างบุญด้วย เพราะว่าลูกค้าเราเนี่ยเกิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการเยียวยาที่ดี เรื่องของความยั่งยืนเนี่ยอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ DI ก็คือเรื่องของ diversity นะครับอย่างบริษัทผมเองก็มีการจ้างงานคนพิการ จริงๆ แล้วทุกคนอาจจะเคยนะคะได้รับการขายประกันผ่าน call center หรือว่าการบริหารการจัดการในสำนักงานเองเนี่ยเรามองว่าโอเค เราหนึ่งเราต้องการช่วยเหลือสังคม ให้เขามีอาชีพเขาเลี้ยงตัวเองได้ และความที่เขาเลี้ยงตัวเองได้เนี่ยแล้วทำให้ครอบครัวเขาดีขึ้นเนี่ยอันนี้คือความยั่งยืนอย่างแท้จริงนะครับ
คนที่จะเป็นตัวแทนประสบความสำเร็จคือ1มีระเบียบวินัย2มีความรู้ค่ะ ต้องมีความรู้ไปถ่ายทอดนะคะ ไปบอกกับผู้มุ่งหวังทุกคนว่าทำไมต้องทำประกันโดยที่ไม่ต้องคาดหวังว่าอุ๊ยวันนี้จะต้องไปหาพี่โจ้แล้วพี่โจ้จะต้องทำนะเพราะถ้าเราไม่คาดหวังนะคะเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆและที่สำคัญเมื่อเราทำบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆทักษะมันมีขึ้นงั้นรายได้มาจากความสามารถบวก คูณด้วยความพยายามในการทำบ่อยครั้งยังไงก็ประสบความสำเร็จค่ะ
การช่วยเหลือกลุ่มผู้เปราะบาง บางครั้งเราอาจจะทำโดยตรงจากการทำประกันภัยไม่ได้ แต่การให้ความช่วยเหลือในด้านอื่นๆ ธุรกิจของเรามีเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศ การที่เราจะมีทีมแพทย์ ทีมพยาบาล ทีมให้ความช่วยเหลือในการฟื้นฟูร่างกาย ฟื้นฟูจิตใจ ของกลุ่มผู้เปราะบางต่างๆงั้นเชื่อว่าอันนี้เรามีเครือข่ายที่แข็งแรงมากๆจริงๆ ให้พวกเราได้มีเป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน ในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แล้วก็ทำให้สังคมของเราเป็นสังคมที่น่าอยู่แบ่งปันซึ่งกันและกัน ขอให้ประกันภัยเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคม
ค่ะเราก็ได้ฟังจากทุกท่านแล้วนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดลงในรายการคปภ.เพื่อสังคมในวันนี้นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวเรามารับชม Case Study ในเรื่องของการประกันภัยกันนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ เราได้เห็นถึงความพยายามของนายกสมาคม ศูนย์การเรียนรู้เพื่อคนพิการบ้านแม่นกเพื่อช่วยฟื้นฟูน้องๆกันไปแล้วนะคะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการสร้างพลังบวกให้กับครอบครัวของน้องๆค่ะ Case Study วันนี้เราจะไปรับชมพลังใจที่ส่งถึงกันและกันของครอบครัวของน้องๆกันค่ะ
ต่อเท้า ยืน
ต่อเท้าสิ
ต่อเท้าได้ไหม
อ่ะมองอ่ะเอาเก่งมากอย่างนี้แหละเออดีอ่ะเก่งมากดี ปชานีคาสุขีอัตตานังปริ
ธรรมะที่เรามาช่วยเหลือเยียวยาเด็กก็คือการให้เด็กๆฟังเพลงธรรมะ การให้จิตอาสาหรือตัวเราเองที่มีความสุขแผ่เมตตาให้น้องๆ การพาน้องๆสวดมนต์เพื่อให้เขาเนี่ยได้มีสมาธิ หยุดจากความเหนื่อยล้าของทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่กับสมาธิบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอจิตใจเขามีความสุขร่างกายเขาก็เลยไม่ป่วย กว่าจะมาถึงจุดตรงนี้ได้เนี่ย มันก็ไม่ใช่ง่าย เพราะว่า อยู่ๆเนี่ยเราจะไม่มีเงินเลย เราจะมาทำเลย มันคงเป็นไปไม่ได้ เราก็ได้เป็นตัวแทนมาตั้งแต่ปี 2542 จนถึงปัจจุบันเราก็วางแผนไว้ว่าเงินหนึ่งส่วนเนี่ยเราก็เอามาใช้จ่ายในครอบครัว เงินอีกหนึ่งส่วนจากการขายประกัน เราก็เอาไปซื้อประกันต่อ เพื่อว่าวันหนึ่งที่เราเกษียณแล้วเราไม่มีรายได้เนี่ยเราจะเอาเงินจากตรงนั้นเนี่ยมาใช้จ่าย ที่สำคัญก็คือเรื่องของ ประกันสุขภาพที่เราก็ต้องทำด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะเอาเงินเก็บของเราทั้งหมดมาจ่ายค่าหมอหมด ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าไม่มีประกันชีวิตเนี่ยเราก็คงไม่สามารถจะมาทำงานช่วยเหลือสังคมแบบนี้ได้ เพราะว่าเราอยากจะช่วยเหลือสังคมแบบบริสุทธิ์ เราไม่อยากใช้เงินสมาคมเลยสักบาทในเงินส่วนตัวของเรา เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเงินเก็บของตัวเองมากพอที่เราจะทำงานเรื่องนี้ได้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณบริษัทที่ช่วยทำให้เรามีเงินได้จนถึงวันนี้ แม้วันนี้เนี่ยแม่นกไม่ได้เป็นตัวแทนแล้วเนี่ยแต่ว่าเงินที่เราได้สะสมในรูปแบบของการซื้อประกันเอาไว้เนี่ยมันก็ช่วยแม่นกอยู่ แล้วเราก็ยังทำประกันสุขภาพไว้อยู่นะคะ
และนอกจากการร่วมกันหาแนวทางสนับสนุนผู้พิการและครอบครัวแล้ว สำนักงานคปภ.โดยท่านเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ยังได้ร่วมทำกิจกรรม CSR มอบเงินทุนให้กับสมาคมศูนย์การเรียนรู้คนพิการบ้านแม่นก โดยมีคุณสวภา ธีระปรีชากุล หรือแม่นกเป็นผู้รับมอบค่ะ
วันนี้สำนักงานคปภ.ร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัยนะครับเดินทางมาที่สมาคมศูนย์การเรียนรู้ผู้พิการบ้านแม่นกกันนะครับต้องยอมรับอย่างในสังคมไทยปัจจุบันนี้นะเป็นสังคมที่หลากหลายมีความแตกต่างกันคนแต่ละกลุ่มเนี่ยต่างก็มีความเสี่ยงและมีโอกาสที่แตกต่างกัน สำนักงานคปภ.จึงอยากจะพาพวกเราไปในหลายๆที่ทั่วประเทศนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของผู้ที่มีความเปราะบางทางการเงินเพื่อจะได้เห็นชัดว่า เราเอาการประกันภัยไปขึ้นในการบริหารความเสี่ยงและสร้างโอกาสให้เขาได้อย่างไรบ้าง ผู้เปราะบางทางการเงินต่างๆเหล่านี้นะครับจำเป็นต้องได้รับการเอาใจใส่จากสังคมมากพอสมควรนะครับเขาคือคนที่ มีความสามารถแต่ต้องการโอกาสนะครับเรานำสิ่งต่างๆนี้มาเผยแพร่ให้สังคมคนไทยได้รับทราบเพื่อท่านจะได้คิดขึ้นว่านอกจากจะช่วยเหลือเขาทางสังคมแล้วจะทำอะไรได้อีกบ้างเพื่อจะช่วยเขาให้เขากลับมามีชีวิตได้เหมือนคนปกติเหมือนเดิมทั่วไปสำนักงานคปภ.และภาคธุรกิจเป็นหน่วยเล็กๆอันหนึ่งนะครับที่เราอยากจะบอกว่าสำหรับการประกันภัยเรามาใช้ในการบริหารความเสี่ยงให้กับคนกลุ่มเหล่านี้ ให้เขามีสภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็หวังว่า รายการในวันนี้จะช่วยสังคมไทยได้ไม่มากก็น้อยขอบคุณมากครับ
เมื่อเราพูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือก็คือการมอบโอกาสซึ่งกันและกันค่ะ โอกาสที่จะทำให้ทุกคนได้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเท่าเทียม และโอกาสที่จะทำให้ทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคม และก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันในทุกสังคมค่ะ และครั้งหน้าเราจะไปร่วมเปลี่ยนแปลงสังคมให้น่าอยู่อย่างยั่งยืนกันที่ไหน ฝากติดตามรายการคปภ.เพื่อสังคมกันไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางโซเชียลไว้ด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ